มาแล้วครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะเราไปลุยเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันดีกว่านะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ แต่เราจะไปเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนกันเหมือนเดิมนะครับ เออ ก็ตามนั้นแหละครับทุกคน <laughs> เราดูทีมฝั่งเขาฮะ
Oh no!
พลัง ห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับ คอเกริวด้วยนะ แต่ว่าผมใช้เป็นคอปูบอมนะครับ เดี๋ยวทดลองเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนกันดีกว่านะครับ มาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ ลุยกันเลยครับ โอ้โห โบลอส part สิบสองจักรพรรดิเด็ก part สิบสองอะไรครับเนี่ยจะไหวหรือเปล่าครับ ไปฮะเริ่มมาแรกโซนิกฝั่งเราได้เปิดก่อนครับ ฝังสีเงาสับเข้าไปที่ด้วงเต็มๆครับเจ็ดล้านเก้าแสนกีวินไล่เตะสวนขึ้นมาโดนสะท้อนกลับไปที่หกล้านเก้านะฮะ โซนิกไม่ได้ ulti นะครับ ฝั่งเขาตั้งให้เป็นโจมตีธรรมดามา มาชิบะเข้ามาจิ้ม เกวินเข้ามาไล่เตะหนึ่งทีนะครับไปฮะ ดวงเราระบำคลั่งพินาศทุบเข้าไปที่โบรอสครับ ตูมยี่สิบล้าน โอ้โห โอ้โห โคตรแรงนะฮะ ห้องนี้เป็นห้องเพิ่มเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยจะแรงนิดนึงนะ โกเคสึยันหน้าเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ อ่า ในเกมนี้นะครับ จะเป็นด้วงแบก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะ damage สะท้อน damage หลักก็มาจากด้วงล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวอื่นทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆเลยนะ ตัวอื่นเอามาเป็นตัวประกอบนะครับ ระบำคลั่งพินาศฮะ ไล่ทุบขึ้นไป ทุบขึ้นไป ตูม จังหวะนี้อีก ยี่สิบ ล้านนะครับ โอ้โห เตะวายุสลาตันแจ็คกิวินครับ สไลด์เข้ามา stun สามสยองขวัญนะครับ เรียบร้อยฮะ ดวงเราไม่ได้ออก skill นะครับ ไม่ได้ไล่โจมตีด้วย โอ้โห turn ที่สองนี่สวยแล้วฮะ กิกี้ระเบิดแล้วก็สะท้อนกลับคืนไป ยี่สิบแปด ล้านฮะ ตามโดยเกเรลกันชูบ ulti เข้ามา ฝั่งเขาเข้าสู่ไม่ยอดฮอพิเศษไปแล้วฮะ เข้าสู่ไม่ยอดฮอพิเศษกันเพียบเลยนะครับ โดนสะท้อนขึ้นไป อัศวินสุนัขออกรบอาวุธสามดาวบึ้มเข้ามาอีก ยี่สิบหก ล้านนะครับ จิ้มมาหนึ่งทีปูบอมติดไม่ยอดฮอโอ้โห แต่ละตัวไม่ได้ออก skill เลยนะครับ ยืนรับตีนล้วนๆเลยนะตอนนี้ โบรอนไม่ลูกไฟ เอาเขาไม่ให้โบรอน ulti นี่ เขาให้ตีธรรมดานะฮะ หมาก็เข้ามาจิ้มรัวๆ ออกจากสู่มายทอพิเศษกันหมดทุกตัวแล้วนะฮะ โอเค เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ โซนิกไม่ ulti ฮะ ปาดาวกระจายเข้ามา หมาชิบะเข้ามาจิ้มที่โกเคสึนะครับ เกวินเข้ามาไล่เตะถึง turn ด้วงของเราฮะ เกวินไล่เตะมาก่อนแล้วก็โดนสะท้อนกลับไป สิบ ล้านนะฮะ ตามด้วยระบำครั้งพินาศจากด้วงฝั่งเขาครับ ultimate skill ทุบเข้ามา สิบเจ็ด ล้านครับ ด้วงเรายังยืนไหวนะฮะ มาดูสะท้อนครับ จะสะท้อนกลับไปที่เท่าไหร่ครับ เกวินไล่เตะก่อนปาบเข้าให้ ห้าสิบแปด ล้านนะฮะ เข้าสู่ไม่ยอดพิเศษกันระนาวอีกแล้วนะครับ เกวิน stun สามสยองขวัญอีกแล้วครับ ไม่ได้เล่นนะฮะ ต้อง turn ที่สี่นะครับ ค่อยจะได้เล่นนะ โอ้โห รับตีนรัวๆ สะท้อนรัวๆฮะ คืน super telekinetic จากเกเรกันชูฝั่งเขา ulti มาอีกทีนึง หมาก็เข้ามาจิ้มอีก เข้ามาจิ้มอีก โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ ตามด้วยอัศวินสุนัขออกรบฮะ บึ้มเข้ามาอีก สี่ล้านเก้าแสนนะครับ เออ โลกเวเคสเราก็หนาวเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคฮะ ออกจากไมยทอพิเศษกันหมดแล้วนะฮะ ลุกขึ้นมาโบรอดเข้ามาต่อยคาง หมาเข้ามาจิ้ม แล้วก็เข้าสู่ turn ที่สามนะครับโซนิกปาดาวกระจายมารับตีนไปฮะ turn หน้าเราจะได้เล่นแล้วนะ อีกอึดใจเดียวเกวินไล่เตะสวนขึ้นมาไล่เตะอีกทีนึงแล้วก็ไล่เตะอีกทีนึง ไปครับระบำครั้งพินาศจากด้วงฝั่งเขาฮะ ทุบเข้ามาที่ด้วงของเราอีกจังหวะนี้สิบเจ็ดล้านนะครับหมาเข้ามาจิ้มมาดูสะท้อนกลับไปเท่าไหร่ครับเกวินไล่เตะพึบโอ้โหห้าสิบเจ็ดล้านลงไปนอน สามสี่ ตัวเลยนะครับเมื่อกี้ รอบนี้เกวินไม่มี stun ละโอเคเราได้เล่นแล้วนะครับ เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับได้ออก skill สักทีนะฮะระบำคลั่งพีดาจากโคด้วงของเรางัดหน้าสวนขึ้นไปยี่สิบล้านสามแสนนะครับเกวินไล่เตะสวนขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคตซึฮะตัวประกอบที่เพิ่มโล่อย่างหนานะครับตัวนี้ มาเกวินไล่เตะสวนขึ้นมานะฮะถึง turn ด้วงฝั่งเขา ulti มาฮะ ระบำคลั่งพินาศทุบสวนขึ้นมาเหมือนกันนะครับงัดหน้าขึ้นไปหนึ่งทีแล้วก็ทุบมาสิบห้าล้านเจ็ดแสนเกวินไล่เตะด้วงเราเข้าไปไล่โจมตีครับระบำคลั่งพินาศเข้าสู่มยทพิเศษหรือเปล่าตูมเข้าไปอีกยี่สิบล้านนะฮะเข้าสู่มยทพิเศษไปแต่วายุสลาตันจากเกวินครับ ultimate skill เข้ามากระทืบเข้ามาฮะไม่มี damage นะครับ เกวินไล่เตะสวนขึ้นมาแล้วก็โดนไล่โจมตีจากด้วงของเราเป็นรอบที่สองฮะ ตูมเก้าล้านนะฮะเรียบร้อยครับเก็บเกวินฝั่งเขาไปได้เข้าสู่ turn ที่ห้านะฮะระบำคลั่งพินาศครับทุบเข้าไปที่ด้วงฝั่งเขายังเข้าสู่มยทพิเศษอยู่นะฮะทำ damage ยังไม่ได้นะ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่แปดนะครับไปฮะระบำคลั่งพินาศครับหมัดสุดท้ายหรือเปล่าตูมยี่สิบล้านสามแสนเรียบร้อยฮะโอ้โหโกฮิตสึโดนสะท้อนตายไปนะเมื่อกี้นึกว่าจะไม่ตายนะฮะ แล้วดู damage จากด้วงฮะเขาทำไป เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนที่ผมพูดไว้เลยชนะเฉยนะครับคอปู่บอมนะ ปะทะคอเกริวแล้วก็พลังห่างกันสิบกว่าล้านเลยนะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะฮะ เราเอาพลังกับทีมกระจอยของเราไปท้าสู้นะครับชนะเฉยนะฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะอีกวันสองวันเนี่ยผมจะลุ้นต้องลุ้นให้แปลนอัศวินขับเคลื่อนนะครับออกมาเพราะว่าผมจะได้ทำอุปกรณ์ของด้วงให้ครบเซตนะฮะนี่นะ ขาดแค่เสื้อนะครับหรือว่าขาดแค่แปลนแหละอัศวินจักรกลนี่หว่าไม่ใช่เซตอัศวินขับเคลื่อนนะครับจำชื่อตัวละครเฉย ถ้าได้แปลนอัศวินจักรกลมานี่คือครบเซตเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ